ครับข้อมูลของดร.นิพนธ์ พัวพงศกรนะครับเพื่อนร่วมงานของผมที่ TDRI ก็ได้แสดงให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียของการจำนำข้าวนะครับการจำนำข้าวนะครับได้ทำให้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ราคาสูงขึ้นนะครับเส้นนี้ก็คือเส้นณเดือนตุลาคม 2554 นะครับเมื่อรัฐบาลใช้นโยบายจำนำข้าวราคาข้าวเปลือกนะครับที่ชาวนาขายให้กับโรงสีก็สูงขึ้นนะครับขายได้อยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันนะครับแม้ว่าจะได้ไม่ถึง 15,000 บาทแต่ก็ถือว่าได้ราคาดีกว่าที่ผ่านมาในขณะที่ราคาข้าวสารยังถูกเหมือนเดิมยังนิ่งเหมือนเดิมไม่ได้ขยับขึ้นไปทั้งที่ปกติแล้วเมื่อข้าวเปลือกแพงขึ้นข้าวสารควรจะต้องแพงขึ้นไปด้วย
ตรงนี้กำลังบอกอะไรคะ
การที่ ข้าวสารไม่แพงขึ้นก็แปลว่าต้องมีข้าวที่เคยอยู่ในโกดังนะครับออกมาวนเวียนกลายมาเป็นข้าวสารแล้วขายประชาชนทั่วไปราคาข้าวสารจึงไม่ได้สูงขึ้นนะครับแต่นโยบายนี้มีต้นทุนสูงมากนะครับ ประการแรกก็คือทำให้รัฐขาดทุนปีละเป็นแสนล้านบาทตัวเลขจริงๆไม่มีใครรู้ว่าขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นโครงการใหญ่แต่รัฐบาลไม่เคยทำบัญชีอย่างได้มาตรฐานเลยไม่รู้ว่าขายข้าวไปเท่าไหร่นะครับได้ราคาเท่าไหร่รัฐบาลก็บอกว่าเป็นความลับทั้งหมดนะครับไม่เคยมีการเปิดเผยกัน การที่รัฐบาลใช้นโยบายจำนำข้าวนะครับยังมีปัญหาอีกก็คือทำให้ข้าวเสื่อมสภาพนะครับได้คุณภาพที่ไม่ดีเพราะว่าชาวนาก็คงอยากได้ปริมาณเยอะๆมาขายแล้วได้ส่วนต่างนะครับจึงเร่งผลิตข้าวโดยไม่ได้สนใจคุณภาพเท่าที่ควรและการที่เอาข้าวเก็บไว้นานๆนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพนะครับเพราะว่าคุณภาพของข้าวก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ การที่คุณภาพข้าวเสื่อมลงและการที่รัฐบาลนะครับเป็นผู้ผูกขาดการค้าข้าวทั้งหมดจึงทำให้การส่งออกข้าวของประเทศไทย ถูกทำลายไปด้วยนะครับจากที่เคยเป็นแชมป์ก็ตกอันดับลงมา นอกจากนี้นะครับนโยบายของข้าวยังบิดเบือนไม่ใช่เฉพาะตลาดข้าวเท่านั้นไปมีผลถึงตลาดอื่นด้วยเพราะว่าเมื่อชาวนาเห็นว่าการปลูกข้าวได้กำไรดีนะครับก็หันมาปลูกข้าวกันก็จึงดึงแรงงานจากภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก่อสร้างอุตสาหกรรมนะครับไปปลูกข้าวกันหมดก็ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมอื่นไปกระทบเศรษฐกิจภาคอื่นด้วยที่สำคัญที่สุดก็คือนโยบายจำนำข้าวนี้นะครับก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในวงกว้างเรียกได้ว่าเกิดทุจริตคอร์รัปชันแทบจะทุกจุดนะครับภาพนี้นะครับเราก็ทวนกันก่อนนะครับว่าต้นทุนจำนำข้าวมันอยู่ที่ไหนบ้างมันเกิดขึ้นทุกจุดนะครับจุดแรกการอุดหนุนชาวนาเพื่อให้ชาวนาขายข้าวได้ราคาดีขึ้นส่วนนี้เราก็ยอมรับได้เพราะเป็นจุดประสงค์ของนโยบายแต่มันมีต้นทุนอื่นๆตามมาหมดนะครับต้นทุนส่วนที่2ก็คือจ้างโรงสีสีข้าวจ้างโกดังเก็บข้าวบริหารโครงการมีค่าดอกเบี้ยต่างๆนะครับไปอุดหนุนผู้บริโภคให้ซื้อข้าวไม่แพงเกินไป
ค่ะ
นะครับทำให้ราคามันไม่สูงขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือมันมีต้นทุนจากการทุจริตคอร์รัปชันณทุกจุดเลยนะครับตั้งแต่การสวมสิทธิ์เป็นชาวนานะครับเรื่องของการที่โรงสีเข้าร่วมโครงการไม่ใช่ทุกโรงสีเข้าร่วมได้มีเพียงโรงสี700แห่งจาก 40,000 แห่งเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมโครงการแล้วได้กำไรจากการ
ค่ะ
เข้าโครงการนี้นะครับมีเรื่องของการเวียนเทียนข้าวนะครับแล้วก็ไปถึงการที่สำคัญที่สุดก็คือมีนายหน้าที่ไปซื้อข้าวจากโกดังรัฐบาลในราคาถูกๆแล้วไปขายเอากำไร
ค่ะ
สรุปแล้วทั้งกระบวนการนี้นะครับ คนที่ได้ประโยชน์เยอะไม่ใช่ชาวนาแต่เป็นพวกนายหน้าค้าข้าวที่มีเส้นมีสายกับการเมืองนะครับต้นทุนที่เกิดขึ้นกับสังคมนี้มากมายมหาศาล
ค่ะต้นทุนทั้งหมดที่ว่านี้ใครจ่ายคะอาจารย์
สุดท้ายก็คงมีสองส่วนนะครับถ้าไม่เป็นผู้บริโภคจ่ายเพราะว่ารัฐบาลไปอุดหนุนผู้บริโภคด้วยคนที่จ่ายสุดท้ายก็คือผู้เสียภาษีทุกคนเพราะว่าโครงการนี้ก่อให้เกิดภาระทางการคลังกับรัฐบาลมากมายด้วยการที่มีต้นทุนสูงอย่างนี้นะครับรัฐบาลก็จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจึงลดราคามีแผนจะลดราคาจำนำข้าวลงนะครับโดยที่มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับปรับราคาจำนำจากตันละ 15,000 บาทเหลือเพียง 12,000 บาทและแต่เดิมรับจำนำทุกเมล็ดก็จะจำกัดให้แต่ละครัวเรือนจำนำได้ไม่เกิน 500,000 บาทนโยบายนี้ก็เกิดขึ้นมาเพราะว่า Moody's นะครับก็ออกมาขู่รัฐบาลไทยว่าหากดำเนินนโยบายแบบนี้ก็จะลดเครดิตความน่าเชื่อถือของประเทศไทยไป ผลของนโยบายนี้คืออะไรครับจากการที่รัฐบาลเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่จุดนี้นะครับก็คือการที่รัฐบาลจะรับซื้อจากชาวนาในราคาที่ถูกลงนะครับจากเดิม 15,000 เหลือ 12,000 ต่อตันเพราะฉะนั้นคนที่เสียคือชาวนา
ค่ะ ชาวนาร้องไห้
ชาวนาขายข้าวได้ราคาถูกลง
ค่ะ
ได้ราคาต่ำลงในขณะที่ต้นทุนของชาวนาในช่วงที่ผ่านมานั้นสูงขึ้นต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนปุ๋ยนะครับค่าแรงต่างๆสูงขึ้นและดูเหมือนว่าการไปลดที่ชาวนาไม่ค่อยจะเป็นธรรมกับชาวนาด้วยเพราะว่าชาวนาปลูกข้าวไปแล้วเพราะเห็นว่าราคาดีจึงอยากจะมาขายแต่รัฐบาลก็มาลดราคาทันทีนะครับ ในขณะที่การทำนโยบายแบบนี้ไม่ไปแตะจุดอื่นเลยที่มีปัญหามากมายนะครับจุดที่ลงสีจุดที่โกดังหรือการที่นายหน้าได้ประโยชน์เยอะๆทุกคนยังทำมาหากินตามปกติสุขอยู่
ยังยิ้มยังมีความสุขนะคะ
ได้ลดไปบ้างยังยิ้มกันมีความสุขอยู่แต่คนที่ถูกเฉือนเนื้อไปก็คือชาวนาซึ่งก็คือคนที่ถูกอ้างว่าเป็นจุดประสงค์ของโครงการเพื่อยกระดับรายได้ชาวนาแต่เมื่อมีปัญหาคนที่ถูกจัดการก่อนก็คือชาวนา
ค่ะ
ในขณะที่คนอื่นยังสามารถหาผลประโยชน์กันได้ต่อไป
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าชาวนาออกมาส่งเสียงสะท้อนแล้วออกมาประท้วงมาชุมนุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยบอกว่าไม่อยากที่จะให้ลดราคาจำนำข้าวแล้วทางออกที่น่าจะสวยงามที่สุดเหมาะสมกับทุกฝ่ายเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ทางออกก็คงมีหลายวิธีนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาพูดกันเอาไว้ตอนหน้านะครับมาคุยกันเรื่องทางออกซึ่งก็คงจะเสนอว่ามีกี่วิธีและแต่ละวิธีมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็คงชี้ให้เห็นนะครับว่านโยบายจำนำข้าวอย่างที่เป็นอยู่ ตอนแรกปัญหาเยอะมากการที่พยายามลดราคาจำนำลงมานะครับให้เหลือตันละ 12,000 นะครับก็คงช่วยผ่อนเปลาปัญหาไปบ้างแต่คนที่ถูกหางเลขจังๆก็คือชาวนาในขณะที่กลุ่มอื่นซึ่งไม่ใช่จุดประสงค์ของการ
ค่ะ
ตั้งโครงการนี้มาเลยยังคงได้ประโยชน์ต่อไป
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ
เป็นเรื่องที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกันอย่างจริงๆจังๆนะคะถึงกระบวนการการรับจำนำข้าวและผลที่กำลังเกิดขึ้นครั้งหน้าอาจารย์บอกไว้แล้วนะคะว่าจะมาพูดว่าทางออกคืออะไรทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับช่วงนี้นะคะตอบโจทย์วันนี้ติดตามปัญหาที่